สวัสดีครับผมช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้มีหัวเก๋งโปรเฟียนะครับ มานำเสนอ ให้ดูก่อนนะครับ อุปกรณ์เกือบครบเกือบครบ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ รับหลังเก๋งมีกระบอกไฮดรอลิกยกหัวเก๋งมีนะครับกระบอกอยู่นู่น ที่ขาดนะครับที่ขาดก็คือปั๊มไฮดรอลิกยกหัว แล้วก็ขาจับกระปุกพวงมาลัยเนาะ หม้อกรองอากาศอันนี้น่าจะต้องไปใส่ของเดิมเอาเรื่อย โดยรวมนะครับไม่ผุไม่อะไรนะเดี๋ยวให้ดูภายใน หัวเพิ่งมาเมื่อคืนนี้นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ข้างซ้ายเป็นตีเบาะนอนมาแล้วนะ โหอุปกรณ์ภายในบึ้มเลย ก็ได้มาแบบไหนไปแบบนั้นนะครับ ไม่มีเก็บออกไม่มีเก็บลงนะ ราคาก่อนล้างนะครับราคาก่อนล้าง ราคาก่อนล้าง 29,000 บาท 29,000 บาท แต่ ชุดมัดสายไฟนะครับอยู่ครบนะ สีเหมือนเพิ่งเก็บมาไม่นานนะตู้แอร์อยู่ครบนะ อันนี้มันประกอบกลับไปได้นะอันนี้น่าจะ รถสไลด์เพิ่งมาส่งเมื่อคืนสงสัยรูดหลุมมา จกไฟฟ้า หัวใครผูกหัวใครชนนะ ซูโม่นะ 227K ทง KT นะเอาโปรเฟียไปใส่ เดินระบบ ถุงลมหน้าให้พร้อมนะครับนิ่มแป๊บ ไม่ต้องไปมัวเคาะปะผุให้เสียเวลากับช่างสีนะครับ เอาหัวแบบนี้ไปแปลงใส่ดีกว่า จบกว่าหล่อกว่าหัวนั้น โพสต์ขายได้อีกหรือขายเศษเหล็กยัง ลงทุนไม่เยอะนะ อ่ะดูของที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ 29,000 บาท ไอ้หลงยังอยู่นะไอ้หลง 19,500 ยังอยู่นะ ลูกค้ามา ต่อเยอะจัดนะครับต่อเยอะจัดไม่ได้ให้นะ พี่แกจะเอา10,000นะครับมัน ผมว่าแยกอะไรขายได้เยอะกว่านี้นะ ไม่ได้กวนนะ บางทีก็ต่อเยอะไป ไอ้ล็อกนี้ว่าจะเอาไว้ปั้นใช้นะหรือใคร อยากได้ชุดคอนโซล อยากจะซื้อหัวไปเอาคอนโซลภายในฟ้าด้วยนะ ภายในฟ้าด้วย หน้าปองหน้าปัดครบ แต่กะไว้ว่าจะ เอามาปั้นขายเพราะเดี๋ยวใส่กระจกหน้าก็ รอแล้ว <laughs> โอเค 064-952-4155 เต๋ารถบรรทุกมือสองรอรับสาย 24 ชั่วโมงครับผม